สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีต้องซุยขอไปเก็บตกเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมของเด็กไทยที่กำลังเติบโตในวงการฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับหลายคนคงได้ดูนะครับน้องภูมิภูมิรพีนะครับผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทย U17 ที่เขาเนี่ยไปเลือกทำตามความฝันไปเล่นฟุตบอลที่ญี่ปุ่นกับทีมโรงเรียนคาชิมะกาคุเอ็นนะครับแล้วก็ในศึกฟุตบอลมัธยมปลายชิงแชมป์แห่งชาติ104 ปีเนี่ยรอบรองชนะเลิศ โรงเรียนคาชิมะกาคุเอ็นและน้องภูมิภูมิรพีรวมถึงเพื่อนร่วมทีมเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนะครับเอาชนะคู่ต่อสู้ซึ่งเป็นทีมเต็งมีนักเตะที่ได้สัญญาเจลีก อย่างสาธิตเลวเซ ไปด้วยสกอร์1-0โหเกมนี้น้องภูมิภูมิรพีเนี่ยโชว์ความนิ่งจังหวะง่ายๆไม่มีพลาดเลยนะครับซึ่งเป็นบริษัทของนักฟุตบอลไทยอีกหนึ่งคนนะครับเพราะว่าน้องภูมิเนี่ยเป็นผู้เล่นไทยคนแรกที่เข้ารอบชิงศึกฟุตบอลมัธยมปลายชิงแชมป์แห่งชาติตลอด104 ปีโรงเรียนคาชิมะกาคุเอ็นเข้ารอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โรงเรียนแล้วก็เป็นรอบรองชนะเลิศที่คนดูมากที่สุดในชิงแชมป์ฤดูหนาวก็คือ 42,000 กว่าคนและคุณผู้ชมครับเชื่อไหมนัดชิงชนะเลิศที่คาชิมะกาคุเอ็นและน้องภูมิจะลงสนามเนี่ย ที่จะพบกับโรงเรียนคามิมุระกาคุเอ็นเนี่ยในวันจันทร์ที่ 12 มกราคมเวลาเที่ยง 20 ถ่ายทอดสดผ่านทาง BG เนี่ยบัตรเข้าชมจำนวน 60,000 ใบถูกจำหน่ายหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับ เด็กไทยคนหนึ่งที่อยากไปตามหาฝัน ไปแล้วสู้ที่ญี่ปุ่น น้องภูมิเนี่ยเปิดใจคือสื่อญี่ปุ่นน่ะให้ความสนใจน้องภูมิมากหลังจบเกมนะครับเขาไปสัมภาษณ์อย่างซ็อกเกอร์คิงเขาบอกว่าตอนอยู่ที่ไทยเนี่ย ต้องยอมแล้วว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก เขาเป็นสำรองตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมัธยมไม่เคยได้ลงเล่นคิดว่าคงไม่มีโอกาสแล้วจึงมาญี่ปุ่นเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่เกี่ยวกับฟุตบอล ซึ่งที่นี่มันเป็นอะไรที่วิเศษมากมันดีที่สุดเลยซึ่งน้องภูมิเนี่ยนอกจากฝีมือดีแล้วเนี่ย ภาษาเขายังฝึกและสุดท้ายเขาพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะครับนี่คือเรื่องที่สุดยอดนี่คือสิ่งที่เป็นทัศนคติที่ดีของนักฟุตบอลไทยและน้องภูมิก็พูดหลังจบเกมว่าเขาแทบจะร้องไห้เลยเมื่อได้เห็นพ่อแม่ที่มาดูให้กำลังใจได้เห็นครอบครัว ตอนนี้เขาทำความสำเร็จในขั้นหนึ่งแล้ว ที่ประเทศไทยมีถ่ายทอดสดการแข่งขันรายการนี้ด้วย เขาจะพยายามทำเต็มที่ คิดว่าเขาจะไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่ยังเป็นตัวแทนของคนไทย นอกจากนี้เนี่ยน้องภูมิยังกล่าวทิ้งท้ายก็บอกว่า เขาจะไม่เสียประตูในนัดชิง เขาจะสู้แบบถวายชีวิตเพื่อเป็นแชมป์กับคาชิมะกาคุเอ็นนะครับ โอ้โห นี่คือทัศนคติที่สุดยอด มาจนถึงตอนนี้น้องภูมิเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับเนี่ยแหละผมอยากเห็นเด็กไทยไปเติบโตในต่างประเทศ การไปต่างประเทศเนี่ยมันเหมือนเป็นการออกจาก comfort zone และนักเตะไทยจะมี mindset ที่ดีขึ้นจะแข็งแกร่งมากขึ้น เห็นได้ชัดจาก ตัวอย่างหลายๆคนที่ไปมานะครับ น้องภูมิภูมิรพีก็เป็นหนึ่งในนั้น สุดยอดจริงๆนะครับ ชื่นชมเลยไปให้ถึงแชมป์ ส่วนเรื่องอนาคตว่าจะได้เล่นเจลีกหรือเปล่า ก็ต้องรอดูหลังจบทัวร์นาเมนต์แล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยทีมโรงเรียนของน้องภูมิอย่างคาชิมะกาคุเอ็นเนี่ยยังไม่ได้มีใครได้สัญญาจากทางฝั่งเจลีก แต่ไม่แน่ถ้าเกิดฟอร์มดีไปถึงแชมป์มีโอกาส น้องภูมิก็มีโอกาสหมดแล้วครับ รูปร่างดีออกบอลดี และซึมซับฟุตบอลญี่ปุ่นตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นโอกาสเปิดกว้าง วันจันทร์นี้มาเชียร์น้องภูมิภูมิรพีคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์ฤดูหนาว หรือว่าฟุตบอลมัธยมปลายชิงแชมป์แห่งชาติ 104 ปี ติดตามรับชมผ่านทาง BG Sport เป็นกำลังใจกับน้องภูมิกันเยอะๆนะครับ นี่คือเรื่องที่สุดยอดชื่นชมแล้วก็ปรบมือ ในความยอดเยี่ยมณตรงนี้นะครับ จากนั้นผมขอขยับไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทย ชุดอายุไม่เกิน 23 ปีกันหน่อย ในวันนี้เวลา 3 ทุ่มนะครับคุณผู้ชมจะมีโปรแกรมลงเล่นในชิงแชมป์เอเชียนัดที่ 2 ด้วยการพบกับอิรัก U23 ผลงานในอิรักเสมอกับจีน ส่วนทีมชาติไทยเกมแรกแพ้ออสเตรเลียแบบน่าเสียดาย 1-2 ซึ่งน้องๆก็สู้ได้ดีแหละ แต่ก็แพ้เรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ทั้งการเข้าบอลที่พรวดพลาดจนโดนใบแดงและก็เสียจุดโทษ โค้ชวังบอกว่าตลอดเวลาหลังจบเกมแรกจนถึงตอนนี้เนี่ยได้นำรูปแบบการฝึกซ้อมที่เข้มข้นขึ้น แล้วก็พยายามแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมเจอกับออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นจะไม่มีจังหวะเข้าพรวดให้เสียจุดโทษให้เสียใบแดงเกิดขึ้นแล้ว เด็กๆต้องเรียนรู้จากตรงนี้ ส่วนความคาดหวังก็ต้องเก็บแต้มหรือหวังถึงชนะนะครับ เพื่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไป คือเกมนี้ถ้าเก็บได้1แต้มหรือ3คะแนนเนี่ยมันยังไปต่อได้ในนัดสุดท้าย แต่ถ้าเกิดนัดนี้แพ้อิรัก ก็เตรียมตัวกลับบ้านได้เลยนะครับ เพราะว่า2นัดไม่มีสักแต้มเนี่ยโอกาสเข้ารอบคือยากสุดๆนะครับ ก็ไม่ได้หวังอะไรมากสำหรับผมหวังให้น้องๆสู้แบบสุดใจแล้วกันนะครับ เราไปแบบเป็นรองทั้งการเตรียมทีมทั้งการมีตัวผู้เล่นก็ไม่ได้ full team แต่ทีมอื่นเขาได้ full หมด เราก็ไปแบบยอมรับ ไว้แล้วประมาณหนึ่งแต่เห็นน้องๆสู้แบบนี้ก็หวังพวกเขาจะก้าวข้ามขีดจำกัดและพาทีมเก็บแต้มให้ได้จากอิรักแต่นัดที่2ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วพอนัดแรกเนี่ยอิรักเห็นเราแล้วเราเห็นอิรักแล้วเรารู้ข้อมูลว่าเขาจะมาแบบไหนมันต่างกับเกมแรกที่ยังไม่ค่อยเห็นใครเลยเพราะฉะนั้นนัดที่2จะแตกต่างกับเกมนัดแรกอย่างเห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นน้องๆต้องมีสมาธิให้ดีกว่านี้ส่วนเรื่องราวของ 11 ผู้เล่นตัวจริงไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับมีข่าวดีศิรภพวันดีเนี่ยน่าจะกลับมาลงสนามได้ ก็ คงได้เห็นแนวรับ อย่าง อูซามาเทียงคามน่าจะลงมาแทนพลเอกที่โดนใบแดง กองหลังแต่ผมอยากปรับมาเล่นหลัง 4 นะอาวิชั่นยืนคู่กับนาธานเจนไปเลยแล้วก็ขวาเป็นสพลน้อยวง ตรงกลางก็มีสิทธาบุญล่าหรืออภิชิตชัยขยับขึ้นมา แนวรุกก็ใช้เนี่ยศิลภพวันดีอิกลาส ธนวุฒิโพชัย หรือแม้กระทั่งชินเงินใช้ได้หมดนะครับประตูก็ชมพัฒน์บุญเลิศคงไม่ได้ต่างอะไรจากนี้มากน้อยสักเท่าไหร่นักก็เชียร์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆ U23 กันวันนี้นัดสำคัญเลยนะครับเจออิรักชี้ชะตาว่าเราจะได้ไปต่อในเวทีนี้หรือจะต้องใกล้ถึงเวลากลับบ้าน 11 มกราคม 3 ทุ่ม BG Sport ถ่ายทอดสดนะครับหวังว่าน้องๆจะสู้ให้สุด แฟนๆชาวไทยผมต้องซุยเองเป็นกำลังใจให้ลงไปไม่ต้องคิดอย่างอื่นสู้ให้เต็มที่วิ่งให้เยอะที่สุดสู้ให้ได้ถ้าสู้ได้แล้วผลการแข่งขันมันไม่ได้เนี่ยแฟนบอลเข้าใจได้เพราะฉะนั้นลงไปโชว์ถึงความตั้งใจของน้องๆทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับทั้งโค้ชวังทีมงานสตาฟโค้ชและก็นักเตะวันนี้อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยU23 กันจากนั้นคลิปนี้ปิดท้ายเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีกผมนั่งดูเต็มๆอยู่1คู่คือเกมที่ BG ปทุมนะครับบุกไปเยือนลำพูนวอริเออร์ คือเกมนัดนี้ BG เขาก็จัดเต็มผู้เล่นนะครับก็ได้ส่งเอกนิษฐ์ชนาทิพย์ทากากิตัวใหม่สุรชาติอิกซาน เหมือนจะไม่เป็นปัญหาสำหรับ BG นะเริ่มเกมได้ดีกว่าแล้วก็มาได้ประตูออกนำจากจังหวะเอกนิษฐ์ลากสวยมากปาดให้อิกซานยิง หลังจากนั้น BG เนี่ยในยุคอีชิผมสังเกตอยู่บ่อยๆเขาเป็นทีมที่เล่นบอลนำไม่เป็นครับแล้วมักจะโลกแล้วก็เปลี่ยนตัวเปลี่ยนเกมเลยเกมเป็น drop ลงกลายเป็นบอลเนี่ยไปเข้าทางลำพูนวอริเออร์นะครับโฟแบร์เคนชิโร่พยายามลากสุดท้ายลำพูนก็ทำได้ตามสำเร็จคือได้ประตูตีเสมอแล้วก็จบเกม เป็นวนลูปเดิมของ BG แล้วกัน รู้ยังรู้ว่าบอลนำ 1-0 เนี่ยมันยังไม่ปลอดภัยแต่เขาเลือกที่จะเล่นแบบค่อนข้าง play safe เล่นแบบรัดกุม สุดท้ายคู่ต่อสู้เขาเล่นในบ้าน และอย่างลำพูนอามาโต้เนี่ยเขาเล่นได้เหนียวมากขึ้น และ BG ก็โดนเสียหายนะครับต่อการที่จะลุ้นจบติด1ใน 3 เพราะว่าการท่าเรือก็ชนะ และบุรีรัมย์เขาก็นำโด่ง BG ต้องรักษามาตรฐานการเล่นเกมเยือนต้องดีขึ้นกว่านี้นะ เกมในบ้านเนี่ยเอาตัวรอดได้แต่เกมเยือนมักจะมาหลุดง่ายๆแบบนี้ นี่คือสิ่งที่อิชิต้องกลับไปแก้ไขโดยด่วน ถ้าเกิดอยากจะพา BG ยกระดับกลายเป็นทีมลุ้นแชมป์เต็มตัว ผมว่าเล่นได้ประมาณนี้ไม่พอครับนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกัน แต่ก็ยังมีเวลาให้อิชิได้ปรับปรุงแก้ไขทีมอีกพอสมควรเลยนะครับ สัญญาเนี่ยยังมีอยู่นะก็ดูว่า BG จะดีขึ้นหรือเปล่า ส่วนแบงคอกอึดอัดลงเรื่อยๆนะครับของโค้ชแบนเสมอพลังการ1-1 การท่าเรือนี่โอ้โหฟอร์มช่วงนี้กลับมาดีอีกครั้งนะครับถล่มคู่ต่อสู้ไป5ลูกยอดเยี่ยมมากส่วนประจวบพลิกชนะเชียงราย3-2นี่ก็เป็นเรื่องราวของไทยลีกที่มาอัปเดตกันนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างในคลิปนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยแล้วก็คลิปนี้นะครับแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ